อาการปวดหัวที่ไม่ทราบสาเหตุจริงๆแล้วไม่มีเลยนะครับ ต้องรู้สาเหตุทุกอันนะครับเพียงแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุนั้นคืออะไรต่างหาก การปวดหัวไม่มีสาเหตุเนี่ยไม่มีครับ ต้องรู้เหตุให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น ปวดหัวไมเกรนก็มีไมเกรนจริงไมเกรนปลอม ถ้าไมเกรนจริงเนี่ยเกิดจากหลอดเลือดในสมองเนี่ยมันอักเสบโป่งพองเบียดเนื้อสมองบริเวณแถวนี้นะครับเรียก parietal lobe นะครับเมื่อเบียดเนื้อสมองแถวนี้เนี่ยก็จะมีอาการหูแว่ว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 หรือส่งผลต่อสายตาทำให้ตาพร่าๆอันนี้คือไมเกรนจริงนะครับแต่ไมเกรนปลอมคือเป็นที่กล้ามเนื้อมัดนี้เขาเรียกว่า sternocleidomastoid นะครับถ้ากดมัดนี้ปุ๊บจะวิ่งร้าวขึ้นหัวเหมือนไมเกรนอาการเหมือนไมเกรนเป๊ะเลยนะครับก็ต้องแก้ที่กล้ามเนื้อมัดนี้ไม่ไปแก้ที่หลอดเลือดในสมองไม่ได้ครับนี่ต้องหาสาเหตุให้เจอครับซึ่งเดี๋ยวนี้เรามีตัวอย่างให้ดูว่ามีสาเหตุจากมัดไหนได้บ้างครับ คนไข้ที่บอกปวดหัวมาเนี่ยก็มักจะปวดหัวข้างๆนะครับด้านหลังนะครับหรือไม่ก็ปวดลงมาคอบ่าไหล่ที่เห็นมีนวดตามแผนไทยครับเขาเรียกว่าปวดกล้ามเนื้อบ่านะครับซึ่งกล้ามเนื้อมัดนี้ภาษาอังกฤษชื่อว่า upper trapezius นะครับกล้ามเนื้อมัดนี้ถ้าเราบีบไปแรงๆเป็นการตรวจนะครับคนไข้จะมี reproducible refer pain คือปวดซ้ำอีกรอบหนึ่งขึ้นมาได้การรักษากล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยก็มีหลายวิธีการนะครับ มัดนี้เกาะจากตรงท้ายทอยมาที่หัวบ่าตรงนี้นะครับมุมบ่านี้การนี้ก็ต้องสองจุดเนี่ยยืดห่างจากกันนะครับโดยการยืดท่านี้ครับ อาจจะเอียงคอมาขวาสักสามสิบองศาแล้วก็ยืด เราก็ตึงเบาๆนะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วปล่อยทีหนึ่งสิบเที่ยวเช้าสิบเที่ยวเย็นนะครับรับรองอาการปวดจากกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับหายขาดภายในสามเดือนครับ นี่การยืดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับคือ หันหน้านี้ครับเขาจะเกาะจุดนี้วิ่งมาเกาะหลังหูนะครับพอเรายืดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขายืดออกนะครับ เอามือขึ้นมานะครับดึงดันยืดไปอีกปุ๊บจะเห็นหน้าเขายืดไปอีกเรื่อยๆครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบปล่อยครับเนื่องจากมัดนี้เป็นมัดที่ทำให้คอหมุนไปหมุนมาถ้าเกิดทำข้างเดียวอาจจะมึนงงได้ให้ทำสลับข้างแม้ปวดข้างเดียวก็ตามนะครับเมื่อกี้มัดแรกผมสอนให้ทำสิบเที่ยวเช้าสิบเที่ยวเย็นแต่มันทำแค่สามเที่ยวเช้าสามเที่ยวเย็นพอแต่มัดนี้ทำให้คุณหายจากไมเกรนที่เป็นมาสิบปียี่สิบปีหายขาดได้ภายในสามเดือนครับ หนึ่งคือการฝังเข็มและกระตุ้นไฟฟ้า สอง การฉีดวิตามินบนจุดปวดเรียกว่า neural therapy อันที่สามทำร่วมด้วยกันคือกายภาพบำบัดนะครับซึ่งเราก็มีเครื่องมือกายภาพหลากหลายที่ช่วยคนไข้ภายใน ยี่สิบ นาทีหายได้เลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนไข้ต้องกลับไปปรับพฤติกรรมเองด้วยอย่าทำให้กลับมาเป็นซ้ำใหม่ครับถ้าใครมีปัญหาอาการปวดโดยเฉพาะปวดเรื้อรังรักษามาแล้วเกินสามเดือนไม่หายหรือไม่ดีขึ้นหรือไม่พอใจสามารถติดตามคลิปวิดีโอดีๆของพวกเราได้นะครับซึ่งเราจะมาคุยเรื่องของอาการปวดต่างๆซึ่งทุกโรคเนี่ยมีสาเหตุหมดทุกโรคเพียงแต่ต้องหาให้เจอถ้ามีคำถามเม้นไว้นะครับเดี๋ยวมีอะไรดีจะมาเล่าให้ฟังต่อไปครับผม